อย่าเพิ่งไปแบบว่าคิดว่าเขาแบบไม่สนใจไม่ใส่ใจบางทีเราอาจจะมีอารมณ์
ใช่ ใช่เพราะจริงๆมันมีโรคนี้อยู่ซึ่งเธอ่โรคนี้20%นะจ๊ะหมอบอกออกจากปากซึ่งมันเยอะ
ใช ใช่
20%เนี่ยคือถือว่าเยอะ
ใช่ คืออาการผิดปกติที่เราจะเห็นในเด็กอ่ะก็คือเหมือนถ้าเรื่องการเรียนรู้ว่าเขาจะเรียนรู้ช้าเหมือนจะเป็นสมาธิสั้นความจำไม่ค่อยดีแล้วก็จะจำตัวหนังสือที่จะอ่านหรือจะเขียนไม่ค่อยได้ แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องพฤติกรรมอ่ะเขาก็อาจจะแบบว่ามีไม่อยากไปโรงเรียนหนีเรียนรู้สึกว่าไปแล้วเรียนไม่ได้ไม่ทันเพื่อน
อ่ะก็ไม่อยากไปอ่ะ
แล้วก็ไม่อยากไปไม่สนใจอะไรเงี้ยไม่อยากทำตามที่บอกอะไรเงี้ย
อืมอืม
ส่วนด้านอารมณ์เขาก็จะขี้หงุดหงิดแยกตัวปลีกตัวออกจากคนอื่น แล้วก็แบบกลัววิตกกังวลอะไรอย่างเงี้ยส่วนด้านทางร่างกายบางทีเขาอาจจะปวดหัวปวดท้องหรือว่าคลื่นไส้แต่ว่าพอไปหาคุณหมอแล้วเช็คแล้วก็คือไม่ได้เป็นโรคอะไรเลยเหมือนจริงๆอาจจะเกิดจากการวิตกกังวลเนาะ
ใช่ใช่เป็นด้าน
แล้วมีอาการพวกนี้ซึ่งผู้ใหญ่ก็เป็นนะ
ไซโคเป็น
นะ ใช่ก็จะมีทั้งสี่ด้านที่แบบว่าเด็กอาจจะแสดงออกมาให้เราเห็นว่า
อืม
เออเขาเป็น LD นะแต่เราไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม